สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออสารสนเทศศาสตร์นะครับ คือหลายคนอาจจะยังติดภาพเดิมๆอยู่ แบบว่าห้องสมุดบรรณารักษ์อะไรแบบนั้น แต่จริงๆแล้วผมว่าในยุคดิจิทัลเนี่ยศาสตร์นี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลย เราจะมาลองดูกันครับว่ามันเปลี่ยนไปแบบไหน แล้วทำไมมันถึงสำคัญกับเราทุกคน อ้างอิงจากเอกสารคำสอนเรื่องการจัดการสารสนเทศดิจิทัลกันครับ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากทำความเข้าใจว่าสารสนเทศศาสตร์ยุคใหม่ๆเนี่ยเอ่อมันคืออะไรกันแน่ มันต่างจากที่เราเคยเข้าใจไหม แล้วมันส่งผลยังไงกับการทำงานสังคมบ้าง อย่างที่บอกภาพจำเดิมๆก็คือห้องสมุดหนังสือใช่ไหมครับ แต่เหมือนที่คุยกันก่อนหน้าจากเอกสารเนี่ยแก่นของมันเปลี่ยนไปแล้วล่ะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องวัตถุอย่างเดียว
ใช่เลยค่ะ คือมันมีการเปลี่ยนวิธีคิดครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่เน้นเรื่องวัตถุสารสนเทศอะค่ะ พวกหนังสือเอกสารแล้วก็การทำรายการว่ามีอะไรที่ไหนยังไง มาเป็นการมองเออความสัมพันธ์ที่มันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หรือที่เรียกว่าพลวัตเชิงสัมพันธ์นะคะ ระหว่างองค์ประกอบต่างๆ คือมองเป็นระบบที่มันซับซ้อนขึ้น ไม่ใช่แค่ส่วนส่วนแยกกันค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ งั้นก็หมายความว่าความท้าทายมันก็เปลี่ยนตามไปด้วยสิครับ จากสมัยก่อนที่แบบหาข้อมูลยากๆ กลายเป็นยุคนี้ที่ข้อมูลมัน เอ่อ มันท่วมเลยใช่ไหมครับ จัดการไม่ไหว
ถูกต้องเลยค่ะ ปัญหามันกลับด้านกันเลย ซึ่งก็นำมาสู่กรอบคิดสำคัญมาก ๆ ที่ใช้อธิบายสารสนเทศศาสตร์ยุคนี้ ก็คือสามเหลี่ยมผู้คนสารสนเทศเทคโนโลยี หรือ People Information Technology นะคะ เราต้องมองทั้ง สาม ส่วนนี้เลย แล้วก็ดูว่ามันเชื่อมโยงกันยังไง ผู้คนในที่นี้ก็ไม่ใช่แค่คนอ่านหนังสือนะคะ แต่หมายถึงทุกคนเลยที่เป็นทั้งคนสร้าง คนหา คนประเมิน แล้วก็คนใช้สารสนเทศ คือเป็นเหมือนตัวแสดงหลักเลยค่ะ ส่วนสารสนเทศนี่ก็กว้างมาก ตั้งแต่ข้อมูลดิบๆ ที่เรียกว่า Data ไปจนถึงองค์ความรู้หรือ knowledge หรือไปถึง wisdom เลย ทั้งแบบที่จับต้องได้หรือแบบที่อยู่ในความคิดคนก็ใช่หมด แล้วก็เทคโนโลยี อันนี้ก็ไม่ใช่แค่คอมพิวเตอร์นะคะ แต่เป็นเครื่องมือทุกอย่างที่กำหนดวิธีที่เราโต้ตอบกับข้อมูล แล้วมันก็ส่งผลต่อสังคมด้วย
ครับครับแสดงว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือการเข้าใจว่าทั้ง สาม ส่วนนี้มันเอ่อมันส่งผลกระทบต่อกันยังไงทำงานร่วมกันยังไง ไม่ใช่มองแยกกัน โอเคครับ และทีนี้พอข้อมูลมันท่วมท้นอย่างที่ว่าเนี่ย เราจะเปลี่ยนมันให้มันมีคุณค่าขึ้นมาจริง ๆ ได้ยังไงครับ มันเยอะไปหมดเลย
คำถามดีมากเลยค่ะ คำตอบน่าจะอยู่ในแนวคิดที่เรียกว่าพีระมิด ดี เค ดับเบิลยู ค่ะ มันเหมือนเป็นบันไดสี่ขั้นนะคะ เริ่มจาก Data คือข้อมูลดิบๆ แล้วก็ Information หรือสารสนเทศ Knowledge หรือความรู้ แล้วก็ขั้นสุดคือ Wisdom หรือปัญญาค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติเรามีตัวเลขวัดอุณหภูมิจากเครื่องจักรเต็มไปหมดเลย อันนั้นคือ Data นะคะ ยังไม่มีความหมายในตัวเอง แต่พอเราใส่บริบทเข้าไปว่า อุณหภูมิเครื่อง A สูงกว่าเกณฑ์นะ อันนี้เริ่มเป็น information แล้วค่ะ พอเราเชื่อมโยง information นี้กับประสบการณ์เดิมว่า อุณหภูมิสูงแบบนี้เคยทำเครื่องพังนี่นา อันนี้ก็กลายเป็น knowledge หรือความรู้ สุดท้ายถ้าเราใช้ knowledge นี้ ตัดสินใจอย่างรอบคอบว่า อ้อย ต้องรีบซ่อมเลย แล้วก็ต้องหาทางป้องกันระยะยาวด้วย อันนั้นล่ะค่ะคือ wisdom หรือปัญญา มันคือการเปลี่ยนข้อมูลที่ดูไร้ค่า ให้การเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดขึ้นมาได้
โห พอเห็นภาพพีระมิด ดี ไอ เค ดับเบิลยู แล้ว มันยิ่งชัดเลยนะครับว่าไอ้ความท้าทายเรื่องสารสนเทศท่วมท้นที่เราคุยกันตอนแรกเนี่ย มันสำคัญจริง ๆ ที่ต้องจะกลั่นกรองมันออกมาให้เกิดประโยชน์ แล้วการเปลี่ยนแปลงทางความคิดแบบนี้ครับ มันส่งผลออกมาในโลกจริง ๆ บ้างไหมครับ เช่น ในแวดวงการศึกษาอะไรแบบนี้
ตรวจโลกยุคดิจิตอลเนี่ยแหละค่ะ ที่ต้องการคนทำงานที่มีทักษะต่างไปจากเดิมมาก ๆ เหมือนเป็นการปรับหลักสูตร ปรับแนวคิดครั้งใหญ่ให้มันทันกับความต้องการจริง ๆ ของตลาดแรงงานของสังคม ปรัชญาหลัก ๆ ของ iSchool ก็คือการบูรณาการความรู้ค่ะ ไม่ใช่แค่วิชาห้องสมุดแบบเดิม ๆ แต่รวมเอาเอ่อวิทยาการคอมพิวเตอร์ สังคมศาสตร์ การจัดการเข้ามาด้วย เน้นว่าต้องเอาสารสนเทศเนี่ยไปสร้างประโยชน์ให้สังคมจริง ๆ โดยมีมนุษย์เป็นศูนย์กลาง แล้วก็ต้องสร้างคนให้พร้อมเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะ เราจะเห็นเลยว่าหลักสูตรมันขยายไปเยอะมาก มีทั้งเรื่องเออวิทยาการข้อมูลหรือ Data Science การจัดการข้อมูลดิจิทัลหรือ Data Curation หรือแม้แต่มนุษยศาสตร์ดิจิทัล Digital Humanities ก็มีค่ะ
การมี iSchool ในไทยอย่างที่มขอนแก่นก็ถือเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะครับว่าเราก็พยายามปรับตัวกันอยู่ แล้วในมุมของคนทำงานล่ะครับ การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้มันส่งผลกระทบกับวิชาชีพนี้ขนาดไหนครับ
โอ้โหเขย่าแรงเลยค่ะ บทบาทนี้เปลี่ยนไปเยอะมาก จากเดิมที่อาจจะเน้นดูแลรักษาทรัพยากรใช่ไหมคะ ก็อาจจะต้องกลายเป็นสถาปนิกสารสนเทศ ที่ต้องออกแบบโครงสร้างข้อมูลทั้งหมด หรือจากเดิมที่แค่ช่วยค้นหาข้อมูลให้ ก็อาจจะต้องเป็นนักวิทยาการข้อมูล ที่ต้องวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกได้ หรือเป็นผู้จัดการความรู้ที่ดูแลสินทรัพย์ทางปัญญาขององค์กรไปเลย มันเกิดตำแหน่งใหม่ๆ ขึ้นมาเยอะมากค่ะ อย่างที่เราอาจจะเคยได้ยิน ซี ไอ โอ ซี ดี โอ อะไรพวกเนี้ยค่ะ ดังนั้นทักษะที่ต้องการมันก็เลยเปลี่ยนไปค่ะ มันต้องผสมผสานกันระหว่าง hard skills หรือทักษะเชิงเทคนิค อย่างเช่นความเข้าใจข้อมูล การวิเคราะห์ การออกแบบระบบ ความปลอดภัยไซเบอร์อะไรพวกนี้ กับสิ่งที่เรียกว่า human skills หรือทักษะด้านคน ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ อย่างเช่นการคิดวิเคราะห์ การสื่อสารคือต้องเล่าเรื่องจากข้อมูลให้ได้ การทำงานร่วมกับคนอื่น แล้วก็ที่สำคัญคือการตัดสินใจอย่างมีจริยธรรม
ครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอเรามีอำนาจในการจัดการข้อมูลมากขึ้นเนี่ย ความรับผิดชอบมันก็ต้องสูงขึ้นตามไปด้วย ทั้งเรื่องความเป็นส่วนตัว ความปลอดภัย หรือแม้แต่เรื่องเอ่ออคติในอัลกอริทึม หรือความเท่าเทียมในการเข้าถึงข้อมูลพวกนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่หมดเลย สรุปวันนี้ก็คือสารสนเทศศาสตร์ยุคใหม่เนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่ไม่หยุดนิ่งเลยจริง ๆ นะครับ หัวใจสำคัญก็คือความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ระหว่างคนสารสนเทศและก็เทคโนโลยี ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้มันก็กำลังสร้างบทบาทใหม่ๆ ทักษะใหม่ๆ แล้วก็ความรับผิดชอบใหม่ๆ ที่คนในสายงานนี้ต้องปรับตัวกันครั้งใหญ่เลย
ใช่เลยค่ะ แล้วก็อยากจะชวนคิดต่อไปอีกนิดนะคะว่า ในอนาคตเนี่ยที่เทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ หรืออาจจะมี quantum computing เข้ามามีบทบาทมากขึ้นไปอีก พรมแดนต่อไปของวิชาชีพนี้จะเป็นยังไง เราจะเตรียมคนเตรียมสังคมของเราให้พร้อมรับมือ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงนี้เพื่อส่วนรวมจริง ๆ ได้ยังไง อืม อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่เราคงต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปค่ะ